ทองคำพุ่ง 64% แล้ว จะไปต่อถึง 75,700 บาทจริงหรือ ใครที่ตามข่าวทองคำอยู่คงใจเต้นแรง เพราะราคาขึ้นมาเยอะมาก แต่ YLG บอกว่านี่แค่เริ่มต้น มาเจาะลึกโอกาสทองคำทะยานฟ้าพร้อมปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตา YLG Bullion International YLG เปิดเผยสถิติที่น่าตกใจว่าราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมานั้นปรับตัวสูงขึ้นถึง 64% แล้ว แต่ข่าวดีคือพวกเขามองว่าแนวโน้มขาขึ้นของทองคำยังไม่จบง่ายๆ และมีโอกาสที่จะเห็นราคาทองคำในประเทศพุ่งไปแตะระดับ 68,500 75,700 บาทต่อบาททองคำได้เลยทีเดียว คุณพวรรณ วัฒนาทรัพย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ YLG ให้ข้อมูลว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ YLG ยังคงเชื่อมั่นในทิศทางขาขึ้นของทองคำในระยะยาวอย่างน้อย 2 ปีนั้น มาจากหลายปัจจัยบวกที่ยังแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นแรงซื้อจากธนาคารกลางทั่วโลกที่สะสมทองคำเข้าคลังอย่างต่อเนื่อง หลายประเทศมองว่าทองคำเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในภาวะเศรษฐกิจผันผวน ความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่แม้จะเริ่มชะลอตัวลงบ้างแล้ว สถานการณ์ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยังคงร้อนระอุในหลายพื้นที่ทั่วโลก สงครามมักทำให้คนหันไปหาทองคำและสงครามการค้าระหว่างประเทศมหาอำนาจที่ยังไม่คลี่คลายแต่ตรงนี้แหละที่สำคัญ ปัจจัยที่ YLG มองว่าจะมีน้ำหนักมากที่สุดในช่วง 1-2 ปีข้างหน้าคือการตัดสินใจของธนาคารกลางสหรัฐ เฟดในเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ย แล้วทำไมการลดดอกเบี้ยของเฟดถึงสำคัญขนาดนั้น YLG ชี้ให้เห็นว่าจากสถิติในอดีตที่ผ่านมาทุกครั้งที่เฟดตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะส่งผลให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันนั่นคือขึ้น เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนลองย้อนกลับไปดูสี่ช่วงเวลาที่เฟดปรับลดดอกเบี้ยตั้งแต่ปี 2542 เป็นต้นมา ปี 2543 เกิดวิกฤตฟองสบู่ .com Bubble Burst ที่เศรษฐกิจสหรัฐเติบโตอย่างรวดเร็วจากหุ้นเทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตแต่สุดท้ายฟองสบู่ก็แตกทำให้ราคาหุ้นเทคโนโลยีร่วงลงอย่างหนักกดดันการลงทุนในภาคธุรกิจโดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีและส่งผลกระทบต่อตลาดแรงงาน ปี 2550 เกิดวิกฤต Subprime Mortgage Crisis ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของสหรัฐ จากการปล่อยกู้สินเชื่อบ้านที่มีความเสี่ยงสูงทำให้เฟดตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน 2550 เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ปี 2562 กิจกรรมทางเศรษฐกิจ เริ่มชะลอตัวลงทำให้เฟดตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยล่วงหน้า โดยเฟดเรียกว่าเป็นการลดดอกเบี้ยเพื่อป้องกันความเสี่ยง Insurance Cut ก่อนที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างรวดเร็วในช่วงต้นปี 2563 จากวิกฤตโควิด -19 ปี 2567 หลังจากเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น แต่เศรษฐกิจสหรัฐฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งเฟดจึงปรับนโยบายการเงินเข้าสู่สภาวะปกติ Fed Policy Normalization เพื่อต่อสู้กับเงินเฟ้อขึ้นดอกเบี้ยเพื่อลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจ สถิติที่น่าสนใจ ทองคำตอบสนองอย่างไรเมื่อเฟดลดดอกเบี้ย จากการพิจารณาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในช่วง 3 รอบการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดก่อนหน้านี้ YLG พบสถิติที่น่าสนใจดังนี้ ราคาทองคำตอบสนองในเชิงบวกตลอดช่วง 24 เดือน หลังเฟดเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งแรก โดยปรับตัวเพิ่มขึ้น 31% ในรอบปี 2543 39% ในรอบปี 2550 และ 26% ในรอบปี 2562 โดยเฉลี่ยแล้วราคาทองคำปรับตัวขึ้นประมาณ 32% ในช่วง 2 ปีหลังเฟดเริ่มวงจรการปรับลดอัตราดอกเบี้ย สำหรับวงจรการปรับลดอัตราดอกเบี้ยรอบปัจจุบันที่เริ่มต้นในปี 2567 ยังไม่แน่ชัดว่าอัตราดอกเบี้ยปลายทาง Terminal Rate จะอยู่ที่เท่าไหร่ แต่อัตราดอกเบี้ยณปัจจุบันที่ผ่านมาแล้วเกือบ 1 ปีอยู่ที่ระดับ 4.25% ขณะที่ทองคำปรับตัวขึ้นมาแล้ว 64% ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตมาก แล้วอนาคตจะเป็นอย่างไร เครื่องมือ CME Fed Watch ชี้ว่านักลงทุนส่วนใหญ่มองว่ามีโอกาสสูงถึง 96.8% ที่เฟดจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนตุลาคม และมีโอกาส 81.1% ที่จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.50% อีกครั้งในเดือนธันวาคม นอกจากนี้ตลาดยังคาดการณ์ว่าเฟดจะลดอัตราดอกเบี้ยอีก 3 ครั้งในปี 2026 ในส่วนของแนวโน้มราคาทองคำ YLG ประเมินว่า หากได้รับปัจจัยบวกอย่างต่อเนื่องราคาทองคำมีโอกาสไปได้ถึง 4 435 ถึง 4 900 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และทองคำในประเทศอาจได้เห็นราคา 68,500 ต่อ 75,700 บาทต่อบาททองคำ คำนวณจากค่าเงินบาท 32.58 บาทต่อดอลลาร์ สำหรับนักลงทุนที่สนใจลงทุนทองคำกับ YLG สามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน YLG Get Gold ที่เปิดให้บริการสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนในทองคำโดยใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเพียง 100 บาท ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีจากนักลงทุนรุ่นใหม่ เพราะสามารถซื้อขายทองคำ Gold Spot แบบเรียลไทม์ 24 ชั่วโมงผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวก และมีความน่าเชื่อถือด้านความปลอดภัย สามารถทำกำไรได้จริง ผู้สมัครสามารถยืนยันตัวตน และยื่นเอกสารผ่านแอปพลิเคชัน รู้ผลอนุมัติได้ภายในวันเดียว และสามารถทำการซื้อขายทองคำได้ทันที โดยเปิดให้ลงทุนเริ่มต้นที่ 100 บาท ไปจนถึง 80 กิโลกรัม ต่อวันผู้ที่สนใจสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ได้ที่ App Store และ Play Store หรือ Line eGetGold โทร 02678988882 แต่ตรงนี้อาจเป็นจุดที่หลายคนมองต่าง บางนักวิเคราะห์อาจมองว่าการที่ราคาทองคำขึ้นมามากขนาดนี้แล้ว อาจมีความเสี่ยงที่จะเกิดการปรับฐาน ราคาลดลงได้เช่นกัน ดังนั้นการลงทุนในทองคำควรพิจารณาอย่างรอบคอบและกระจายความเสี่ยงไปยังสินทรัพย์อื่น ๆ ด้วย คำถามชวนคิด คุณคิดว่าราคาทองคำจะไปถึง 75,700 บาท ได้จริงหรือไม่ มีปัจจัยอะไรที่คุณกังวลเป็นพิเศษ มาร่วมแสดงความคิดเห็นกัน